สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม Sam Sajjapol จาก HERO Channel ครับ วันนี้เรายังคุยกันในเรื่องเดิมต่อเนื่องมาจาก2คลิปนะครับ10คำถามเกี่ยวกับหลักประกันในการทำงาน นะครับต่อเลยครับในคำถามที่8ครับเป็นเรื่องของการ หัก เงิน ที่เป็นหลักประกันหรือไม่คืนนั่นแหละนะครับ คำถามคือกฎหมายมีหลักการอย่างไรนะครับแบบนี้ครับ ก็คือสรุปง่ายๆเลยคือนายจ้างเนี่ย จะหักโดยพลการไม่ได้นะครับ ถึงจะมีเงินของเขาอยู่กับเราแล้วถึงจะมีทรัพย์สินอยู่กับเราแล้วเนี่ยจะอยู่ๆจะสั่งหักให้เอาเงินตรงนั้นเอาหลักประกันตรงนั้นมาชำระค่าเสียหายเลยไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าจะต้องเป็นที่ยุติแล้วนะครับใช้คำนี้ดีกว่าก็คือในเรื่องของความเสียหายเนี่ยต้องเป็นที่ยุติแล้วว่า1นะครับลูกจ้างเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายนั้น 2ค่าความเสียหายนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ตรงนี้เนี่ยจะต้องยอมรับกันแล้วไม่ได้มันมีการโต้แย้งกัน นะครับก็ในทางปฏิบัติก็ต้องพูดคุยกันนะครับให้ชัดเจนว่าตกลงยอมรับนะว่าคุณทำให้เกิดความเสียหายและเสียหายเท่าไหร่ก็ทำเป็นหนังสือเอกสารแล้วก็ให้เซ็นแล้วก็ตรงนี้ทำให้เกิดสิทธิ์ว่านายจ้างสามารถหักเงินได้นะครับ คราวนี้เอาละ นั่นคือพูดเรื่องของการหักในคำถามที่8ครับมาคำถามที่9ถ้าไม่มีค่าเสียหายที่จะต้องหัก คำถามคือ นายจ้างจะต้องคืน หลักประกันให้กับลูกจ้างนี่เมื่อไหร่ ครับ มันจะมีกฎหมายพรบนี้แหละฮะพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยครับไว้อยู่ที่ในมาตรา 9 กำหนดไว้เกี่ยวกับเรื่องการคืนเงินจ่ายเงินคืนให้กับลูกจ้างซึ่งรวมถึงหลักประกันในการทำงานด้วย ครับคำตอบคือครับ จะต้องคืนภายใน7วันนับแต่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างนะฮะลูกจ้างลาออกหรือสัญญาค้ำประกันนั้นมีกำหนดเวลาอะไรไว้ก็เมื่อสิ้นสุดครับ สรุปง่ายก็คือ7วัน นับแต่มัน ถึงเวลาที่จะต้องคืนนะครับพ้นสภาพ ออกไปนะครับแล้วนะครับ ถ้าไม่คืนภายใน7วันล่ะโอ้อันนี้กฎหมายเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับถ้าไม่คืนภายใน7วันเนี่ยจะต้องเสียดอกเบี้ยครับ 15% ลูกจ้างบางท่านบอกโอ้ยน้อยไป 15% ยังไม่จบครับ ถ้าพิสูจน์ได้ว่านายจ้างยึกยักกักเอาไว้ อันนี้เรียนนายจ้างนะครับว่า มีโทษหนักไปกว่านั้นก็คือถ้าพิสูจน์ได้ว่า กัก ตั้งใจจงใจไม่คืนหลักประกันนะครับทั้งๆที่ลูกจ้างไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรเนี่ย ร้อยละ 15ทุกๆ7วันนะครับ พูดง่ายๆว่าเขามีกำหนดว่าต้องคืนภายใน7วันวันที่8นับไปเลยครับ 5% ผ่านไป14วันมาวันที่15อีก 15% โอ้ดอกทบต้นน่าจะสนุกนะครับ ก็ฝากไว้ครับนั่นคือหลักของการ คืนกับไม่คืนนะครับ คำถามสุดท้ายครับคำถามสุดท้ายมันมีประเด็นที่ว่า ทำไม นายจ้างต้องเรียกหลักประกันจากลูกจ้างด้วยล่ะ ทำไมก็คำตอบก็คือก็เพื่อที่จะ อย่างน้อยก็เอาไว้ชดเชยค่าเสียหายหรือว่าป้องกันความเสียหายหรือเป็นเรื่องของในเชิงของจิตวิทยา แต่ผมฝากข้อคิดไว้แบบนี้ครับ ในฐานะที่เคยทำงานบริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคลก็ได้ประสบพบเจอกับปัญหาพอสมควรว่า คนที่เราหามาได้เนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนเลยพูดง่ายว่าได้สเปคแหละนัดเริ่มงานกันปรากฏว่า โอ้พี่ครับ ไม่มีผู้ค้ำมาครับไม่มีเงินนะครับจะทำยังไงดี เอาละฮะทางออกก็อย่างที่ทราบก็คือมาหักเงินเอาในแต่ละเดือนแต่บางที่ไม่ครับ โอ้โหนโยบายแข็งเป๊กเลยครับจะต้องมีผู้ค้ำ 45 46 โอ้ my god อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเป็นวงเงินแต่วงเงินในตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ยังมีปัญหาสำหรับพนักงานที่เพิ่งเริ่มงานฝากไว้นะครับว่า ทำไมต้องมีและมันมีแล้วดีอย่างไรนะครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งครับ ถ้ามีเนี่ยแล้วมีไม่ถูกต้องอย่างเช่นกฎหมายเขาห้ามเอาไว้ว่าตำแหน่งนี้แล้วไม่ได้รับการยกเว้นไปมีนะครับ กฎหมายในพรบคุ้มครองแรงงานกำหนดเอาไว้นะครับในมาตราถ้าจำไม่ผิด144ครับ มีกำหนดโทษด้วยครับถ้าไม่ปฏิบัติตามในเรื่องนี้ มีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนแต่ถ้าเป็นเรื่องของปรับก็ไม่เกิน 100,000 บาทอันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาแบบสุดๆจริงๆก็คือ อาจจะทั้งจำทั้งปรับหรืออย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ก็ไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งฝากไว้ครับในเรื่องของ10คำถามเกี่ยวกับ หลักประกันในการทำงานสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่อดทนฟังมาจนถึง3คลิปเนาะนะครับก็นำไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับกลับมาพบกับผมใหม่ผม Sam Sajjapol จาก HERO Channel ครับสวัสดีครับ